วิธีการใช้งานระบบ Anti-Jam ของวิทยุ Spender ที ซี สองสี่ห้า PMR Plus ระบบ Anti-Jam คือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดผลกระทบจากการรบกวนสัญญาณ หรือป้องกันผู้ไม่หวังดีในการแทรกแซงการสื่อสารของเรา โดยจะทำการตั้งรหัสกลุ่มลับเฉพาะ หรือ Group Code เพื่อให้เครื่องวิทยุสามารถรับ ส่งได้เฉพาะเครื่องที่ตั้งรหัสเดียวกันเท่านั้น โดยไม่จำเป็นต้องตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์ วิธีการเปิดใช้ระบบ Anti-Jam ขั้นแรกเป็นขั้นตอนการเลือกเปิดโหมด Anti-Jam กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งเพื่อเข้าสู่เมนูการตั้งค่าที่ หนึ่ง จากนั้นใช้ปุ่ม Dial เพื่อหมุนเลือกโหมด โดยจะมีโหมดการใช้งาน สอง โหมด คือ หนึ่ง ATTRNOR คือการใช้งานระบบอนาล็อกปกติ สอง ATTR ATJ คือการเปิดใช้งานระบบ Anti-Jam ซึ่งเป็นการสร้างกรุ๊ปส่วนตัว เมื่อเลือกหมุนปุ่ม Dial มาที่ ATTR ATJ แล้วกดปุ่มลูกศรลง ระบบจะเลื่อนลงมาที่เมนู ยี่สิบหก การเลือกกรุ๊ปใช้การหมุน dial หรือกดปุ่มตัวเลข เพื่อป้อนลำดับเลขกรุ๊ปที่ต้องการ จะมีให้เลือกทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กรุ๊ป โดยกรุ๊ปที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงสองร้อย เป็นรหัสโรงงานไม่สามารถเปลี่ยน Group ไอ ดี ได้ และกรุ๊ปที่ สองร้อยหนึ่งถึงสองร้อยยี่สิบ สามารถเปลี่ยนแปลง Group ไอ ดี ได้เอง เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อยืนยัน ในกรณีที่ต้องการตั้งค่า Group ไอ ดี ของกรุ๊ปที่ สองร้อยหนึ่งถึงสองร้อยยี่สิบ กดปุ่มฟังก์ชันอีกครั้งในหน้ากรุ๊ประบบจะขึ้นให้ใส่ Enter Number คือการใส่รหัส Group ไอ ดี เจ็ด หลัก ใส่รหัสตามที่ต้องการเช่น สองสองห้าหนึ่ง จะได้ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองห้าหนึ่ง ระบบจะเติมเลขศูนย์ให้แทนค่าตัวเลขที่ไม่ได้กำหนด กดปุ่มฟังก์ชันเพื่อยืนยัน หลังจากนั้นระบบจะแจ้งให้ใส่ Caller Code อีกชั้น ใช้การกดปุ่มลูกศรขึ้นลงหรือหมุนปุ่ม dial โดยจะมีให้เลือก หกสิบสี่ ค่า หลังจากเลือกแล้วเช่นค่าที่ ห้าสิบแปด กดปุ่มฟังก์ชันเพื่อยืนยัน แล้วกดปุ่มฟังก์ชันซ้ำเลือกคำตอบ Yes ขั้นสุดท้ายระบบจะแสดงหมายเลขกรุ๊ป รหัส Group ไอ ดี เจ็ด หลัก และ Caller Code หากข้อมูลถูกต้องให้กดปุ่ม พี ที ที เพื่อยืนยันการสร้างกรุ๊ปส่วนตัว เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสร้างกลุ่มสนทนาเฉพาะที่มีความปลอดภัยสูงสุด ด้วยระบบ Anti-Jam จากวิทยุ Spender ที ซี สองสี่ห้า PMR Plus สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SpenderClub ดอท คอม